ร้องเพลงโลเลท่อนแทเมื่อก่อนเป็นเสือแต่ตอนนี้เป็นแมว อะไรหรอเธอเธอเธอให้เธอไปหมดแล้วจะนอนเห็น ขอโทษได้ไหมที่ร้องไม่ได้ก็คือเนื้อเพลงตัวเองยังจำไม่ได้เลยให้ไปจำเนื้อเพลงคนอื่น เนาะจำไม่ได้ โลเลท่อนไหน ในร้องท่อนไหนอะ ท่อนแรกพี่เจษร้องท่อนแรกร้องว่าไง เฮ้ยโลเลขึ้นไงวะ ขอเนื้อเพลงท่อนแรกของโลเลค่ะ เฮ้ยโลเลร้องไงวะ โลเลท่อนแรกร้องไงอะ เธอเป็นคนเหรอเธอเป็นหน้ามันติดเธอเป็นคนเป็นคนที่ไหนนี่ ร้องไงอะ ร้องไงวะท่อนแรกอะ โลเล เฮ้ยโลเลขึ้นท่อนแรกยังไงอะ มันติด อยู่ตรงนี้ อ๋อเปิดมาก็เธอเป็นคนโลเลเลยเหรอเธอเป็นคนโลเลโลเลเธอมันโลเลโลเลทำเอาฉันต้องเดินเซไม่รู้จะคิดอะไร เออนี่ไงเนี่ยคือท่อนแรกเจอเธอครั้งแรก baby you are the one อันนี้ท่อนพี่เจษปะ Yeah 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 จะไม่กี่ทีเธอคุยกันไม่กี่คำ Oh yeah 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 อยากให้เราคบกันแต่เธอก็ลันตัวทำให้ฉันหลงแต่เธอเองก็ไม่ชัวร์ But I'm your why I know you like it just my type Get a hint got a จับจอง in the this zone Senorita ให้ใจเธอไปร้อยแต่เธอให้ฉันเท่าไร I'm out of my mind เธอเป็นคนโลเลร้องเพี้ยนหมดเลยค่ะทั้งหมดนะอย่าอัดไปลงทวิตนะคะอายเขา โจไม่รู้ข้อไม่รู้ขี้เธอเป็นคนโลเลโลเลเธอมันโลเลโลเลทำเอาฉันต้องโดนใจไม่รู้จะคิดอะไร เธอมันโลเลโลเลทำฉันโลเลโลเล da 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 can't get you out of my mind โลเลโลเลโย เต้นไม่เป็นค่ะ มันน่ากลัวเกินไปที่แอดลาเต้นมันน่ากลัวเกินไป เธอเป็นเอาละเนื้อเพลงเปลี่ยนละเธอเป็นคนโลเลโลเล เธอเป็น เธอ เธอเป็น เธอเป็น เธอเป็นคน โลเลโลเลเธอมันโลเลโลเล เธออ้าเออร์วินเข้ามาดูด้วย เออร์วินสอนพี่แรปท่อนเออร์วินหน่อยดิพี่อยากแรปเป็นมากเลย เดอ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 แค่ได้เห็นเธอว่าเธอตบเพื่อฉันตบเพื่อเธอได้ก็จะจับจองกันดิซอง เดอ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  Señorita ให้ใจเธอไปร้อยแต่เธอให้ฉันจะไร
ให้ใจเธอไปรอก็คือที่มึงหาคือท่อนพี่ภูมิค่ะหนู เจอเธอครั้งแรกท่อนพี่ภูมิ
คือท่อนแรกเลยอ่ะท่อนแรกเลยอะ
ท่อนแรกกับท่อนพี่
มันเปิด มัน beat มันคืออะไรวะ
ฮะ
beat มันคืออะไรท่อนแรกอะ
ตืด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  ตืดตืด แล้วค่อยเธอเป็นคนโลเลพี่เจษ
อ๋อ เธอเป็นคน
แล้วค่อย ได้ไป ภูมิ
อ๋อ อุ้ยเพลงกูจำเหรอ
มึงไป ทำเนื้อ